คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ใจคนยากแท้หยั่งถึง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับผม อาจารย์เสกเล่าเรื่องผีคาถาอาคมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นั้นผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมได้เจอผีที่หมู่บ้านเสียงปืนแตก สำหรับหมู่บ้านเสียงปืนแตกนั้น ผมก็จะมาเล่า คร่าวๆประวัติให้ท่านผู้ฟังนั้นได้ฟังกัน นะครับ หมู่บ้านเสียงปืนแตกนี้อยู่ที่ อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม ชื่อว่าหมู่บ้านนาบัว กับหมู่บ้านนี้เป็นชนเผ่าภูไทย เมื่อประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด นะก็เกิดการขัดแย้งกันระหว่าง เจ้าหน้าที่ภาครัฐ และชาวบ้าน โดย ภาครัฐนั้นก็กล่าวหาว่าชาวบ้านนี้ฝักใฝ่ ลัทธิคอมมิวนิสต์ ซึ่งตอนนั้นก็เข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทย นะครับ ทำให้ทางการนั้นปราบปราม แล้วก็ชาวบ้านทนไม่ไหวก็เลยหนีเข้าป่า แล้วก็จับปืนลุกขึ้นสู้ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด จึง เรียกหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านหมู่บ้านประวัติศาสตร์ บ้านเสียงปืนแตกครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ผมก็เล่าคร่าวๆให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบประวัติ สำหรับการเห็นผีของผมนั้น ก็มีผลพวงจากมีความขัดแย้งกันนะครับ คืนหนึ่งนั้น ญาติของผมนั้นได้เสียชีวิตลงข้างๆวัด ซึ่งบ้านผมก็อยู่ใกล้วัด นะครับ เมื่อ เสียชีวิตลงแล้วชาวบ้านเขาก็มาช่วยกันตามภาษาประเพณีชาวภูไทย โดย การตัดไม้แล้วก็เอาเลื่อยมาเลื่อยนะครับ โดยเลื่อยสมัยก่อนนั้นก็จะเป็นเลื่อยยาวๆ จับคนละสองข้างสองฝั่ง เอาขอนไม้ขึ้น นะครับ ทำ เป็นคล้ายๆกับห้างนี่ก็ ช่วยกันเลื่อยไม้นะครับ แล้วก็เอามาทำโลงศพ แล้วคืนหนึ่งนั้นต่อมา พระก็มาสวดอภิธรรม นะครับ ชาวบ้านก็ออกมาช่วยกัน ผมนั้นก็นั่งอยู่ใกล้ๆโลงศพนะครับ เพราะว่า เขาเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องผมเองนะครับ เขามีความสนิทกับผม แล้วก็ชอบมาหยอกล้อ ผมก็อายุประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปี ส่วนเขานั้นก็เกือบเกือบ สามสิบ ปี นะครับ เมื่อ มาฟังพระสวดเรียบร้อยแล้ว สองสามทุ่มสี่ทุ่มขึ้นไปแล้วก็ คนก็มาช่วยกันนะครับเล่น การเล่นไพ่ไฮโลอะไรต่างๆ ตามภาษาชาวบ้านนอก นะครับเวลามีงานศพไม่ได้เอาไว้ที่วัดเหมือนอย่างในเมืองนะครับ ผมนั้นก็นั่งอยู่ใกล้ๆโลงศพ แล้วประมาณสี่ทุ่มก็มี หมาหอนขึ้นนะครับ ส่วนผมนั้นนั่งอยู่ใกล้ๆโลงศพปรากฏว่า คล้ายๆกับศพนั้นสั่นดังคึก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 ผมก็เลย ขนลุก ผมก็เลยว่าอย่ามาหลอกหลอนกันเลยประมาณนี้ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะ พอวันรุ่งขึ้นก็เอา ศพนั้นไป ที่ป่าช้าสำหรับป่าช้านั้นก็ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ออกไปทางถนนสายนาแกนครพนม แต่ก่อนนี้จะเป็นป่านะครับ เวลาเดินผ่านไปเนี่ยสมัยเด็กนี่ผมกลัวมากๆเลยเดิน เดินไปเหลียวเข้าไป ก็จะเห็นกองฟอนเป็นกองเป็นกองเป็นกองอยู่ไม่ได้มีเมรุ ไม่มีเชิงตะกอนเหมือนสมัยนี้นะครับ แล้วประมาณสามโมงเขาก็ทำการ ฌาปนกิจหรือว่าเผาศพนั่นเอง แล้วผมนั้น แม่ผมก็ให้ ออกไปที่นานะครับ ต้องผ่านป่าช้าพอดี ตอนนั้นเป็นเวลาสามโมงกว่าๆแล้วผมก็ออกไปเดินผ่านไปก็ เหลียวเข้าไปในป่าช้าก็เห็นชาวบ้านนั้นช่วยกัน เผาช่วยกันชาปนิก ปนกิจอยู่นะครับก็เดิน ไปนาซึ่งนาก็ห่าง ประมาณ สามกิโลเมตร แม่ให้ผมนั้นออกไปเอาปลา ตรงนั้นตอนนั้นก็เป็นฤดูฝน ให้ไปเอาปลามาไว้เป็นอาหารตอนเย็นๆตอนค่ำ พอผมไปถึงโน่นก็สี่โมงแล้วไปเอาปลาที่พี่ชาย ได้หว่านแห เมื่อได้ปลาแล้วผมก็เดินกลับมา สมัยก่อนก็ไม่มีรถไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีจักรยาน ใช้เดินทางเอาแต่มาถึง ป่าช้าผมก็รู้สึกกลัวมากๆเลย แต่ก็ยังไม่ได้ค่ำหรอก นะครับก็ยังสว่างอยู่ห้าโมงกว่าเกือบหกโมง ผมเดินผ่านป่าช้านั้น พูดตรงๆสมัยก่อนน่ากลัวมากๆเลย แต่ผมก็อด เหลียวมองเข้าไปทางป่าช้าไม่ได้ อ่า แล้วแล้วผมเดินผ่านผมก็มองเข้าไป ผมก็เห็น ผู้ชายคนหนึ่ง อยู่คนเดียว ใส่อ่าไม่ใส่เสื้อเอาเสื้อพาดบ่าแล้วก็มีกางเกงขาสั้น ผมก็มองนึกว่าอ่า ชาวบ้านอ่ามาเผายังไม่เสร็จแต่มองไปมองมา นั่นมันเป็นญาติของผม ที่เสียชีวิตนั่นเองทำให้ผมนั้น เมื่อเห็นอย่างนั้นผมก็เลยวิ่งนะครับวิ่งจาก ทางเข้าป่าช้านั้นไปในหมู่บ้านก็ประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับ ผมว่าจะทิ้งละ ข้องปลาเนี่ยแต่ว่ากลัวแม่ด่าครับ นี่ผมก็เห็น จะๆเลยนะครับ ตอนใกล้จะค่ำนะครับตอนญาติผมตายนะก็ ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อผ้าบ่า นะครับผมจำได้ดี และแล้วต่อมาอีกประมาณสามวัน ที่วัดก็มีหนังขายยา มาฉายทำให้ผมนั้นตื่นเต้นสมัยก่อนนี่ก็จะมีหนังขายยา นะครับผมก็จะได้ดูหนังนะครับผมก็พอประมาณเกือบเกือบทุ่ม เขาก็ฉายหนัง นะครับหนังกลางแปลง ผมก็เข้าไป นั่งดูแต่นั่งอยู่ใต้กุฏิ นั่งนั่งดูหนังกลางแปลงนั่นเอง แล้วนะครับเขาฉายไปประมาณหนึ่งม้วน เขาก็ หยุดขายยานั่นเองโฆษณาขายยา ทำให้ผมนั้นนะครับก็เอ๊จะกลับบ้านก็ไม่กลับละ ก็เลยนั่ง ก็เลยนอนมันจะมี แค่นะคล้ายๆกับเขาเรียกสแนนเป็นเมงทางทาง ชาวไทยนี่เขาจะเรียกเมงเรียกเมงนะครับเวลา มีบุญอะไรก็จะเอานี่แหละเมงนี่แหละไปทำกองบุญผมก็ นอนเลยทีนี้นอน คอยกว่าเขาจะโฆษณาเสร็จ นอนไปนอนมาก็เผลอหลับ ไปประมาณ ไม่รู้อะครับ รู้แต่ว่า มีคนมาปลุกว่าลุกลุกลุก อย่างนั้นนะครับเสียงปลุกผม หมาก็หอนแล้วบอกให้ผมลุก แล้วก็มี ลูกตาลนั้นตกลง เพราะว่าต้นตาลอยู่ข้างกุฏินะมันลูกตาลสูงมันก็ตกลงปุ๊บผมก็ลุกขึ้นมา มองไปทาง จอหนังปรากฏว่า หนังกลางแปลงนั้นเขาเก็บกลับไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่ผมคนเดียวอยู่ใน ใต้กุฏิในวัด ตอนนั้นก็มี เป็นคืนเพ็ญด้วยแล้วก็ เดือนก็กำลัง จะตกแต่ว่ามีแสงสว่างมองเห็นได้นะครับ แล้วผมก็เอ๊ะใครมาปลุกผมก็เลย มองไปทางทาง เขาเรียกว่ากำแพงสมัยก่อนก็จะทำเป็นไม้ เป็นไม้ตีตารางนะครับก็ติดทางผมก็เห็นแล้วผู้ชายคนหนึ่งเดินมา ผมก็เลยเข้าไปดูคนนี้นะที่ปลุกเราเนี่ยนะก็เลยเดินเข้าไปดูปรากฏว่า ระหว่างกำแพงกับทางมันติดกัน ผมก็เห็นแล้วผู้ชายคนนั้นใส่กางเกงขาสั้นเสื้อพาดบ่า พอผมไปถึงเขาก็รีบเดิน แต่ว่าการเดินของเขานั้น คล้ายๆกับเดินอยู่ในบันไดลิฟต์ นะครับ เดินไปตรงข้างวัดนั้นก็จะมีต้นโพแล้วก็ต้นขี้เหล็ก ผมก็ต้องวิ่งไปตาม ผมสงสัยว่ามีใครมาปลุกเราเนี่ย แต่พอนึกได้ เอ้านั่นมันญาติของเรานี่เอง ที่เสียชีวิตไปแล้ว พอนึกได้ยังไง ผมก็วิ่งเลยครับ วิ่งไปที่บ้านของผม ซึ่งบ้านผมก็อยู่ใกล้วัดห่างประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรนี่แหละ นะครับ ก็เป็นนี่แหละครับ เป็น ประสบการณ์เรื่องผี เห็นจะๆเลยล่ะครับ ทั้งกลางวันกลางคืน ซึ่งผมนั้นก็ เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย แล้วก็ได้เห็นผีมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆนั้นฟังว่า โลกแห่งวิญญาณโลกของผีนั้นมีจริง แล้วผมก็เอาเรื่อง ที่เจอนะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ผมอาจจะคุยเอ่อเล่าเรื่องตะกุกตะกักเพราะว่าผมยังมือใหม่เนาะก็ขอขอบคุณที่กดติดตาม แล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญ ฝากกดติดตามช่องเล็กของออเซกเล่าเรื่องผีด้วยนะครับสวัสดีครับ